สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราทีมงาน Best Car Center นะเราก็จะพามาดูรถ1คันนะครับที่เมื่อปีพศที่มันออกมาเนี่ยมันก็เป็นรถคันหนึ่งที่ถือว่าล้ำยุคล้ำสมัยเลยนะแล้วก็ เป็นระบบไฮบริดนะครับที่เขาคิดมาก่อนแล้วว่าทุกวันนี้น้ำมันต้องแพงแน่นอนนะเขาก็เลยจัดระบบไฮบริด ที่เสถียรที่สุดนะครับในณเวลานั้นนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับ Toyota Prius นะครับปี 2012 นะฮะอันนี้จะเป็นตัว top grade option นะ ก็คือเป็นตัวหลังคาแก้วนะครับแล้วก็ มีโซล่าเซลล์นะครับเอาไว้สำหรับชาร์จไฟ และในตัวรถเนี่ยยังสามารถ ก่อนเราเข้ารถร้อนๆเนี่ยยังสามารถเปิดแอร์ก่อนที่เราจะเข้ารถได้ด้วยนะครับกุญแจเป็นรีโมท keyless เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวดูจากไฟหน้าก่อนเลยนะครับว่ามันมีอะไรมามั่งนะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ซีนอนตั้งแต่ปีนั้นเลยนะ อันนี้เนี่ยปกติจะเป็นที่ฉีดน้ำนะครับแต่อันเนี้ย มันไม่ใช่ตัวพิเศษนะอันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับแต่ถ้าท็อปกว่านี้จะเป็นตัว TRD ตัวพิเศษ มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ15จากโรงงานนะฮะ ที่เห็นฝาครอบแบบนี้ไม่ใช่ฝาครอบที่แบบว่า กระจอกนะครับฝาครอบล้อแม็กนะครับ ช่วยในการดูดลมร้อนออกมานะครับ ระบบไฮบริดนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ แผงประตู ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำหมดนะครับดูนะฮะคอนโซล อย่างล้ำนะครับเดี๋ยวจะพาไปวนดูสักรอบหนึ่งนะว่ารถวิ่งเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้เราดูกันก่อนภายในนะ เบาะมีสภาพยับนิดหน่อยนะครับแต่นี้เราปรับปรุงกันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้บอกให้เลยว่ารถบ้านมือเดียวนะครับใช้มาคนเดียวเลย เจ้าของมือเดียวนะครับเดี๋ยวเลขไมล์อะไรเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับแทบไม่มีคนนั่งนะครับ ลงแว็กเงาๆเนี่ยบอกให้เลยว่าเงาสวยเหมือนรถป้ายแดงแน่นอนนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด ชุดใหญ่นะครับอันนี้ทำแค่ล้างธรรมดาก่อนนะฮะ เอามาดูด้านท้ายกันครับผมด้านท้ายก็ Prius นะครับมันล้ำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะไฟนี่เป็น LED ทั้งนั้นเลยนะฮะ ป้ายไฮบริดชัดเรียบร้อยนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฝากระโปรงเปิดได้แบบนี้นะครับเก็บของได้เยอะมีม่านสำหรับเก็บนะครับมีม่านปิดบังตาบังกันกลิ่นอะไรได้หมดนะฮะเบาะหลังพับได้นะครับ โอเคคราวนี้เราจะมาให้ดูระบบของมันนะครับดูถ่ายที่หลังคาครับ ถ่ายที่หลังคาตรงนี้นะฮะ ดูนะครับ ถ้าใครเห็นนะจะเป็นลายๆนะ โซล่าเซลล์ตรงนี้ใช้สำหรับ เก็บไฟนะครับ เข้าแบตเตอรี่ เราสามารถเปิดแอร์ก่อน ที่เราจะเข้ารถได้นะครับ จากรีโมทเลยนะฮะแล้วก็เบาะไฟฟ้าอะไรเรียบร้อยแล้วมี cruise control ให้จบนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะพาไปลองวนดูกันสักรอบนึงว่าระบบเนี่ยมันเสถียรแค่ไหนนะครับโอเคครับเชิญเลยครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยครับยังไม่ได้มีการทำอะไรทั้งนั้นนอกจากการล้างนะครับแล้วก็เจ้านายก็ยัง ใช้เพื่อทดสอบระบบอยู่นะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องนะ เงียบกริบนะครับสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยระบบไฮบริดก็จะทำงานเลยนะครับถ้าเกิดว่าแบตมีอยู่นะ เลขไมล์ 260,000 แต่จะบอกว่ารถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตไฮบริดมาที่ 150,000 นะครับแล้วก็มี warranty แบตเหลืออีก5 ปีเต็มนะครับ กระจกมองหลังนะฮะมีตัดแสงออโต้ให้เรียบร้อยนะครับวิทยุมี map ให้นะครับใครอยากจะได้เป็น Android ก็บอกได้นะตัวนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multifunction cruise control มีครบนะครับ อันนี้เราติดเครื่องแล้วนะฮะติดเครื่องแล้วติดเครื่องก็คือระบบไฮบริดจะทำงานเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ทางโรงงานเคลมมาว่าประหยัดน้ำมัน 25 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ผมคิดว่าเป็นไปได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็คันนี้ ยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเป็นมือเดียวด้วยป้ายแดงนะฮะมีซันรูฟนะเดี๋ยวลองเปิดซันรูฟกันดูที่เป็นไง หลังคาแก้วนะครับซันรูฟ ไปดูก็เป็นไงนะฮะ กระดกได้นะครับ กระดกได้เปิดหมดได้นะฮะ นี่นะครับลองถ่ายซันรูฟดูนะครับร้อนๆเราก็เอานะ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อ ลูกค้าที่อยากจะตัดสินใจซื้อนะครับ แรงม้านะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะเป็นเครื่อง 1,800 บวกระบบไฮบริดเข้าไปนะครับอยู่ที่136แรงม้า torque ก็100นิดๆนะครับ แล้วก็ดูคอนโซลครับมันช่างล้ำมาตั้งแต่แรกเลยนะแอร์แบ็กเนี่ยมี6ใบนะครับ แล้วก็ ปีนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าประหยัดน้ำมันที่สุดในบรรดาเครื่อง 1,800 เลยด้วยซ้ำ นะ นี่นะครับรถนะครับทุกอย่างเงียบหมดนะครับปิดก่อน ทุกอย่างเงียบหมดนะครับช่วงล่าง ลูกหมากอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดนะครับขับเนี่ยไม่มีการสะท้านอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็ ระบบไฮบริดก็ทำงานให้เราดูปกตินะครับ ให้เราดูได้ปกติเวลาเราเบรกไฟก็จะชาร์จเข้านะแล้วก็ในส่วนของ เบรกเนี่ยก็ไว้ใจได้นะครับเพราะว่า ตัวไฮบริดตัวนี้มันก็จะช่วย ดึง เหมือนช่วย change เกียร์ครับ เพื่อจะดึงกระแสไฟฟ้ากลับมานะครับ อัตราเร่งก็ค่อนข้างดีใช้ในเมืองเนี่ย เห็นว่ามีคนได้ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ก็ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับสำหรับรถเครื่อง 1,800 กับรถ segment นี้นะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นตัวใหม่ออกแล้วนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตัวเก่าเลยยังน่าใช้อยู่เยอะนะ ตัวใหม่ก็น่าจะมีเกือบ2 ล้านนะตอนนี้1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์ผสมผสานกับพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็ทำให้มันขับนุ่มนวลนะครับ ไม่มีจังหวะเปลี่ยนเกียร์ จะเป็นเกียร์ CVT ไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่มีจังหวะเปลี่ยนเกียร์เลย ความเงียบนะครับ อยากจะให้คนที่ดูนะครับ มานั่งอยู่ในรถนะครับ ว่ามันรถปี 2012 เนี่ย เจ้าของเก่ารักษามาดีแค่ไหนนะ แล้วก็เท่าที่เคยรู้มานะครับ ก็คือรถไฮบริดเนี่ยถึงแบตไฮบริดมันหมดถึงแบตมันเสื่อมนะครับ แต่มันก็ยังประหยัดน้ำมันอยู่นะ แค่ตอนที่มันเป็นโหมด EV เนี่ย มันจะวิ่งได้ไกลลดลงแค่นั้นเองนะครับนะฮะถ้าเกิดเราจะวิ่ง EV เนี่ย ถ้าแบตเต็มแล้ววิ่ง EV เนี่ย วิ่งได้ถึง 36 กิโลเมตรเลยนะฮะ แต่จะวิ่งได้ไม่เกิน 40 หรือเท่าไหร่นี่แหละ ระบบ cruise control นะครับ ล็อกความเร็วได้นะครับ เนี่ยฮะล็อกความเร็วได้นะครับ แล้วก็มีโหมดแบบว่าโหมดเขาเรียกโหมดซิ่งแล้วกัน เวลาเราปรับมาที่โหมดเนี้ยก็คือรถมันก็จะมีการเหมือนทดเกียร์ต่ำลงนะครับทำให้แรงบิดเนี่ยมาเยอะกว่าเดิม แล้วก็เวลาเราผ่อนคันเร่งเนี่ยรถมันก็จะดึงกว่าเดิม เพื่อจะชาร์จไฟให้เข้าเยอะกว่าเดิมนะครับ ตัว B กับตัว D เนี่ยอย่างนี้เลย มาก่อนใครครับ ไม่ต้องห่วงระบบไฮบริดของโตโยต้านะครับ วิทยุมี map เรียบร้อยแอร์เย็นนะแอร์เย็นแล้วก็วิทยุเนี่ย ก็เป็น Bose ด้วยมั้งเอ้ยเป็น JBL วิทยุ JBL นะครับ 4 6 จุดนะแอร์แบ็ก6ใบซันรูฟหลังคาแก้วนะครับไม่ว่าจะเดินทางในเมืองนอกเมืองผมบอกเลยคันนี้มันน่าใช้จริงๆ ตอนนี้ทุกอย่างเงียบหมดนะครับ ก็ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ เป็น Toyota Prius นะครับ เป็น Top Option Grade นะฮะก็คือตัวท็อปที่มีหลังคาซันรูฟโซล่าซันรูฟนะครับ ถ้าท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัวพิเศษคือ TRD ละ อันนี้ก็ถือว่าได้ออปชั่น TRD มาแต่ว่าหน้าตาเป็นรถเดิมแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ของแต่ง Prius ไม่ใช่ไม่มีนะ แต่มีไม่เยอะ แล้วก็มีคนที่เล่นหาอะไรกันแบบนี้ครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าซื้อรถไฮบริดไปคันหนึ่งมีปัญหานู่นนี่บอกให้เลยนะครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้ไม่ต้องศูนย์อย่างเดียวนะฮะ มีที่ service รถท่านได้ทุกที่ ท่านอยู่จังหวัดไหนมันต้องมีสักที่หนึ่งนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ service ทีหนึ่งอยู่กันยาวๆนะครับ เพราะว่ามันถือว่า ระบบคอมแอร์ระบบไดชาร์จอะไรพวกนี้ครับมันจะ เสถียรกว่ารถน้ำมันนะครับรถน้ำมันยังมีรอบมีอะไรนะครับแต่ว่ามอเตอร์เนี้ยมัน ทำให้พวกไดชาร์จไดสตาร์ทเนี่ยไดชาร์จคอมแอร์ก็เป็นคอมแอร์ไฟฟ้านะ จะไม่เป็นปั่นๆแล้วนะครับก็จะมีแค่ไดชาร์จอย่างเดียวที่เป็นปั่น torque ดีนะครับรถ ความเร็วสูงสุด180นะครับเนื่องจากเขาล็อกมาจากโรงงานนะ แต่ปลดได้นะครับใครอยากสนใจปลดก็ปลดได้จะเปลี่ยนท่อจะทำอะไรกับมันได้หมดนะครับ เพราะว่าตอนที่เราวิ่งเกิน40เนี่ยมันเป็นระบบผสมอยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยตึงมือมากนะ rack ก็เป็น rack ไฟฟ้าแล้วด้วยนะ คือภาระอะไรต่างๆของ รถน้ำมันเนี่ยมันลดไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมแอร์ rack power เนี่ยมันลดไปหมดนะครับ มันก็เลยทำให้ได้ค่าประหยัดน้ำมันแล้วช่วงรถติดๆเนี่ยยัง มีในส่วนของ ไฮบริดเนี่ยช่วยขับเคลื่อนช่วยออกตัวด้วย พอมีตรงนี้มาช่วยออกตัวเนี่ยก็ทำให้เราใช้คันเร่งน้อยลงนะครับแล้วก็น้ำมันที่ใช้ออกตัวเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะนะ แต่ถ้าเกิดวิ่งต่างจังหวัดยาวๆเนี่ยความเร็วคงที่นะครับ 25-26 โลลิตรวิ่งถึงแน่นอน โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เราต้องฝากไว้นะครับกับ Toyota Prius ปี 2012 นะครับ Top Option Grade นะ ตัวท็อปที่มีซันรูฟแล้วก็มี โซล่าเซลล์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบคันอีกทีนึงนะครับถ้าใครสนใจก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะจัดให้ได้แน่นอน ครับเนี่ยด้านข้างนะรถเดิมๆแบนๆนะครับรถของเดิมแบนอยู่แล้วนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะดูถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ Best Car Center นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรทีมงานเดี๋ยวจะใส่ไปให้ในคลิปนะถ้าใครสนใจก็บอกมาได้เลยนะครับจัดการให้ครับขอบคุณมากนะครับ